ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำการใช้งานจาก Sigma Primary Thailand สำหรับคลิปนี้จะมาอธิบายวิธีการสมัครเป็นผู้แนะนำโบรกเกอร์หรือ IB กับ Sigma Primary ขั้นแรกให้เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ sigma primary dot co dot uk คลิกล็อกอินเข้าสู่ระบบ กรอกอีเมล รหัสผ่าน และคลิกเข้าสู่ระบบ ระบบจะนำมาหน้าภาพรวมบัญชี เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่างสุด ในหัวข้อโปรแกรมการแนะนำ หลังจากนั้นคลิกมาเป็น IB กรอกรายละเอียดข้อมูล ช่องแรกกรอกชื่อของกลุ่มที่ต้องการจะลงทะเบียน สามารถกำหนดชื่อเองได้ ช่อง สอง เลือกจำนวนลูกค้าที่มีในปัจจุบัน ช่อง สาม เลือกจำนวนลูกค้าที่คาดว่าจะหาได้ต่อเดือน ช่อง สี่ เลือกจำนวนเงินทุนรวมปัจจุบันจากลูกค้า ช่อง ห้า เลือกประสบการณ์ในการเป็นผู้แนะนำ หลังจากนั้นคลิกถัดไป ตรวจรายละเอียดข้อมูลหลังจากนั้นคลิกส่ง ระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ โดยระบบจะทำการส่งอีเมลแจ้งเมื่อบัญชีได้รับการอนุมัติแล้ว ภาพตัวอย่างอีเมล เมื่อได้รับการอนุมัติเป็นผู้แนะนำโบรกเกอร์ ท่านสามารถตรวจสอบหมายเลขผู้แนะนำได้ โดยไปที่หน้าภาพรวมบัญชี หลังจากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างสุด จากนั้นคลิกลิงก์สำหรับการเข้าร่วมทีมงาน ระบบจะนำมาที่หน้าลิงก์ผู้แนะนำ ท่านสามารถใช้ลิงก์ ยู อาร์ แอล ตามภาพส่งให้ลูกค้าเพื่อสมัครบัญชีเทรด หรือสามารถนำ ไอ ดี ในกรอบแดง ให้ลูกค้ากรอกในขั้นตอนการลงทะเบียน นอกจากนี้ยังสามารถนำ คิว อาร์ Code ส่งให้ลูกค้าเพื่อสแกนสมัครเปิดบัญชีได้เช่นกัน หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ Line at Sigma Primary
Sigma Primary Unique Trading Experience.